สวัสดีครับ ผม DeWW X สามร้อย นะครับในวันนี้นะครับ One Piece Legendary นะครับมีการอัปเดตใหม่นะครับเป็นอัปเดต เจ็ดจุดเจ็ดจุดสี่ เอ นะครับแล้วก็ เจ็ดจุดเจ็ดจุดสี่ บี นะครับผมอัปเดตนี้นะครับเพิ่งอัปเดตมาตอนที่ผมลงคลิปของ เจ็ดจุดเจ็ดจุดสอง อี ไปนะครับเป็นการรีวิวคอมพาร์นะครับแล้วก็อัปเดตนี้ก็เพิ่งมาเลยนะครับสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับเป็นสองอัปเดตนะครับเกี่ยวกับสีของตัวละครเราทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่อัปเดตแรกกันเลยดีกว่าครับผม มากันที่อัปเดตแรกนะครับเป็นอัปเดต เจ็ดจุดเจ็ดจุดสี่ เอ นะครับทางผู้พัฒนานะครับเขาได้ทำการเปลี่ยนจากการสุ่มสีตัวด้วย Robux นะครับเป็นการใช้เพชรแทนนะครับแล้วก็แก้ไข hitbox ของหมัดบอสนิดหน่อยนะครับผมอ่าการเปลี่ยนสีตัวนะครับจากการสุ่มด้วย Robux กลายเป็นเพชรนะครับก็คือตรงนี้นะครับกดมาที่ shop นะครับผมแล้วก็กดมาที่ rare skin นะครับนี่ครับคือ skin สีตัวของเรานะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือสีแดงนะครับผมถ้าใช้เงินสุ่มเนี่ยคือจะได้สีแบบกากๆแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าใช้เพชรสุ่มนะครับก็จะได้สีแดงแบบสีสีที่เป็นแม่สีเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะเขาได้เปลี่ยนจาก Robux นะครับกลายเป็นเพชรนะครับผมตอนนั้นใช้หนึ่งร้อย Robux นะครับแต่ตอนนี้ใช้หนึ่งร้อยเพชรนะครับมันก็เหมือนไม่ต่างอะไรกันมากถ้าคนเติมนะครับผมอ่ะวิธีการหาเพชรนะครับก็คือการกดกล่องตรงนี้ได้นะครับนี่ครับตรงนี้เลยนะครับกล่องรายวันตรงนี้นะครับผมหนึ่งกล่องนี้ได้สิบเพชรถึงสิบห้าเพชรนะครับแล้วแต่สุ่มนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากได้แบบไวๆก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับนี่ครับแล้วก็สามารถเติมตรงนี้ได้เลยนะครับหนึ่งร้อยเพชรก็หนึ่งร้อย อาร์ นะครับ หนึ่งพัน เพชรก็ หนึ่งพัน อาร์ นะครับผม อัปเดตถัดมานะครับเป็นอัปเดต เจ็ดจุดเจ็ดจุดสี่ บี นะครับเราสามารถบันทึกสีที่เราสุ่มได้นะครับจะบันทึกก็ได้ต่อเมื่อเราได้เลือกสีตัวใหม่แล้วนะครับในวันนี้ผมก็ได้เติม อาร์ มานะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะนี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเติม อาร์ ก่อนเลยแล้วกันตอนนี้ผมมีอยู่สามร้อยเก้าสิบห้าเพชรนะครับเดี๋ยวผมขอเติม อาร์ หน่อยแล้วกันสักสี่ร้อยแล้วกันเติมให้หมดไปเลยผมก็อยากลองเสี่ยงดวงเหมือนกันนะครับวันนี้ผมก็อยากจะลองได้สีแดงดูนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ผมก็ต้องคงต้องเปลี่ยนสีอื่นแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเติม อาร์ ก่อนนะครับผม ครับผมผมเติม อาร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมลองสุ่มสีให้ดูนะครับนี่นะครับทุกคนก็กดมาตรงนี้เลยนะครับใช้หนึ่งร้อยเพชรนะครับเมื่อกี้ผมเติมมาสี่ร้อยเพชรนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะผมไปสีแดงขอละขอเถอะสีแดงนะครับผมผมจะได้เป็นโอวิกสักทีนะครับอันนี้ไม่ใช่สีแดงนะสีที่ผมใช้อยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลองเลือกสีสักสีหนึ่งให้ดูนะครับโอ้โหจะได้สีแบบ จะได้สีแบบ เอ้ย เฮ้ยสีนี้ผมยังไม่เอาแล้วกันผมยังไม่เอาแล้วกันนะครับผมถ้าไม่เอาเนี่ยมันจะไม่บันทึกให้นะถ้ากดลบไปนะครับมันจะยังไม่บันทึกให้ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ครับถ้าเรากด เอามานะครับหรือกด accept นะครับมันจะขึ้นตรงนี้ว่าเป็นสีที่เราสามารถกดได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูอีกทีนึงนะครับผมเผื่อ มันจะได้สีแดงไปสีแดงสีแดงขอละถ้าไม่ได้สีแดงนี่ผมไม่รู้จะทำไงแล้วผมอยากเป็นโอวิกขอละสีแดงไม่ก็สีนีออนอะสีแบบสีสว่างสว่างเอ้ยดำเหรอดำเหรอโอ้โหไม่ดำฟ้า ฟ้านั่นไงอ่ะลองสีฟ้าก็ได้ครับผมอ่ะนี่ครับผมกดยืนยันสีฟ้ามาแล้วนะครับนี่ครับผมก็จะเป็นตัวสีฟ้าอย่างนี้นะครับผมอ่ะแล้วให้ไปกดที่ตรงนี้นะครับผม custom นะครับนี่ครับมันจะบันทึกสีฟ้าให้เรานะครับถ้าเราเปลี่ยนสีตัวนะครับอ่ะผมเปลี่ยนสีแล้วนี่ครับอ่ะผมเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมแล้วผมอยากเอ้ยอยากได้สีฟ้าว่ะนะครับผมก็กดอย่างนี้ได้เลยนะครับมันจะบันทึกได้แค่หนึ่งสีนะครับสีใหม่ของเราที่เราเพิ่งสุ่มได้ไปนะครับผมแต่ว่าสีฟ้าผมยังไม่อยากได้เท่าไหร่งั้นผมขอสุ่มอีกสี่ทีแล้วกันขอสีแดงเลยนะครับยอมเสียสละสีแดงเพื่อคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็เติมอาร์มาสี่ร้อยด้วยนะครับก็ขอกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมไปเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้สีแดงหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเกลือไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอือหือไม่เอาเลยไม่เอาเลยสีนี้สีชมพูก็ได้วะเออจะได้เป็นโอวิกพิงค์นะครับผมไป ไปไปต้องได้สัก ต้องได้สักสีหนึ่งที่เท่ๆอ่ะโอ้โห ผมว่าได้สีฟ้าแน่เลยสีฟ้าว่าไม่สีฟ้าว่ะม่วง ไม่ม่วงว่ะเฮ้ยโอ้โห เนี่ยผมอยากได้สีนี้มากทุกคนเนี่ยสีเนี้ยคือสีที่เท่มากเนี่ยผมอยากได้จริงเนี่ยโอ้โห แม่งน่าจะอีกนิดนะไปไปต้องได้แล้วต้องได้แล้วครั้งนี้ต้องออกสีแดงว่ายละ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 
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิเยปฏิเทเทนาอปฏิยาอปฏิเทเทโทอปฏิโยโต
อือหือบทสวดโอบิโตะใช้ไม่ได้ผลเอาใหม่เอาใหม่เอาอีกทีเอาอีกทีไป
อปฏิโทอปฏิเทเทนาปตูปดีปตูปดาตูเตโอมะดึกกึกกุยมะดึกกึกกุยกู้กู้เพียง จงรอดจงรอดจงรอด จงรอดจงรอด
อือหือผมน่าจะรู้แล้วว่าผมจะได้อะไรนั่นไงจริงด้วยโคตรเกลือทุกคนโอ้โหเกลือมากบทสวดโอบิโตะใช้ไม่ได้ผลพี่ฟุกทำไมบทสวดพี่ไม่ได้ผลอย่างนี้เนี่ยผมได้สีฟ้าเลยนั่นผมต้องผมต้องเป็นโอวิกสีฟ้าแล้วนะคะเจอก็ทักทายกันได้นะครับสำหรับโอวิกสีฟ้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับช่อง
รอด
DeWW X สามร้อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับและใครที่ยังไม่ได้เข้า Discord ก็ฝากเข้าด้วยนะครับและใครที่อยากได้เสื้อ DeWW X สามร้อย ดิวนาโตะก็ฝากไปซื้อด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า
รอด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 สักขโวคาตะเบขโบคีคิวคาปะตะเบดีโฟไตตะบะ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 กีก็ก็รอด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 เถอะ